แต่สบายดีพี่น้องเบิร์สผู้สุคนพอกันดีกับพ่อหวันพี่น้องเอ้ย เนาะ แม่น้อย
สบายดีพี่น้อง น้อง
<laughs> ฮ้อนนะพี่น้องเอ้ย
เต้นอะไรเต้นอะไร
ฮ้อนจนโหออกมานอนนี่นะห่มต้นไม้นี่ เอ้า
สบายดีจ้าปะลุง
อากาศฮ้อนพี่น้องเอ้ยเจ็ดเลยพ่อหวันน่ะไก่เป็ดไก่ตายหาจนเบิด <laughs>
เป็ดอัน
เป็ดก็เหงาไก่ก็ตายจักเป็นสิบเลยพี่น้องเอ้ยมันตายตายแบบบับบับบับมันฮ้อนอากาศฮ้อนพี่น้องเอ้ย
อันพอนางทองบัดงามแล้วลอยตาย มันมีน้ำลอยเฮ้ยมันมีน้ำลอย
แม่น
ให้มันลงอยู่อยู่น้องสะ
บ่กับเอายามาให้กินแต่ก็บ่
ไปจุดจุดน้องน้อยชาวไร่
บ่ บ่เซาแล้วก็
นางทองไปนอน
อะไรสิไปสิฉีดใส่ปากเอาตัวไหนกินบ่ได้เนาะ
เนาะ อันที่เป็นอย่างนั้นทอง
นะ ไปซื้อซื้อยามา
ไปค่ะไปน่ะ
ไบโอโปรเทค
ทอง
ใส่น้ำให้กินแล้วก็ตัวไหนกินบ่ได้ก็สิฉีดใส่ปาก
เออเฮ้ย
นะ
ข้ออยู่น้องได้เฮ้ยถ้าจากเรียกมันใหม่นะ
อ๋อไอ้ของน้องก็ไปนอนเฝ้าเหรอ
ขับมันจะไปนอนเฝ้าให้น้อง
อ๋อตัวผมบอก
นางท้องไปนอนเฝ้า
<laughs> ไปครับไปเอายามา ไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยตาย เกือบจะ กลายเคิงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยอากาศน้ำนี่ บ่แม่นกับบ่แม่นมีแต่ของหวันดอกพี่น้อง
ไปให้ปลากินกัน
ของชาวบ้านก็
หมากินเทนแหละ
ฮะ
หมากินเทนแหละไปกินนี่แหละ
เจ้ ของคนอื่นก็ตายกันพี่น้องเอ้ยมามาเบิ่งบางหูบางตาเลยโอ้ยตายเนาะมันโรคมันเข้ามานี่ก็เรียบร้อยเบิด
ไปถึงเมื่อวานมันเงาแห้งมาเทกับมือ
อืม โอเค เอาก่อนนะฮะ
ที่ได้เลย
ฮะ
ที่ได้เลย
โอ้ยนะเป็นหน่อยก็สิไปบ่ได้เบิดพี่น้องเอ้ยฮะ ตัวนี้ไก่อกตัวนี้ก็ตายเลยพี่น้องเนี่ย ฮะ
ที่ไปเบิ่งเมื่อกี้มันยังจริงเลยอยู่พอนมันสิตายเลย
เออจะฉีดยาใช่ เบิดเลยพี่น้องเอ้ย นี่เป็ด อันนี้ก็แช่ต้นกล้วยไว้ ตัวที่มันอันนี้ก็เอามาแช่น้ำมันร้อนนะพี่น้องเอ้ย มีแต่พอวันก็สิเอายาให้กิน
ที่สองตัวตัวนี้นอกพอจะจับเขา
เนาะ เออจับเขาเอายาให้กินแต่ส่วนยังเหลือก็ยังเหลือพวกนี้มันร้อนพี่น้องเอ้ย ร้อนนี่บ่
คอบิดคอเบี้ยวเลย
งองงแง่ๆข้อบิดข้อเบี้ยบ่ แม่
เพื่อคอบิด
อืมนะ จักเกิดจะได้โอ้ยบางหูบางตาเบิดเพิ่นหานกับพ่อหาน
นั่นเงาสองตัวละ
แม่นอ่ะท้องมาเป็นมือกล่องให้ข่อย
วันนี้พวนก็สิฉีดยาให้เป็ดกินเด้อจ้า
ตัวไหนมันบ่นี่ก็
ฉีดบ่ให้มันเหงา
โอ้ย
เด้ กินเฉย มันกินยาแล้วมันสิดีบ่พอวัน
อืม เอาลงซะ ตัวใดไม่กินบ่กินเหยื่อก็ต้องได้สีได้พี่น้องนะตัวนี้
ตัวที่สองโอ้ยโอ้ย
อืม
โอ้เซเดเซยาเซเซยากับมาสีใช่มัน <coughs> มึงเว้นพ้นกระแสมันกินแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ตัวใดอันนั้นมันก็บ่กินอ่าเป็นแนวนั้น
มันบ่กินแล้วเอ๊ะอืม
เอา
ตายสัมปจัก
ออกทางดังเลย
หึยังไงก็การระบุไง
<laughs> คาราบูใหญ่เอาไก่โพอกพะตัวน่ะพะวัน
หึ
นี่ไก่โพอกพะตัวน่ะ
ใช้เฮาเนี่ย
เอามันคือใหญ่ไวแท้หนะตัวน่ะกลายเป็นไก่โพอกเลย
เบิ่งกล่องเบิ่งกล่องเบิ่งกล่อง
ตัวใหญ่ต้องสีดหลายๆเนาะพะวัน
อืมอืม
เหลือสองตัวกะสิสีดเป็ดสีดห่านนำพี่น้องไก่นำ
ไปกูหนักโอ้ยพี่น้องเอ้ยเรือเท่าเดียวเป็ดนะ
เอาโตสีกี่เถ่าไปใส่แล้ว
ถ่ายที่ไกลนะอย่าติดเดืออย่าติดแดง
ฮะเอายามันกิน
โอ้ยเขาอยู่ เดี๋ยว พอก่อน
บัดนี้พรก็สิจับห่านเด้อจ้า จับห่านมา
โอ้ย
ให้มันกินยา หลังจากให้เป็ดตัวนั้นแล้ว
เฮ้ย
ฮะสิ
นะไหนครับ
ตัวนี้จ้ะพ่อหวัน ตัวนี้
อ๋อตอนนั้นกินนะกินได้หันละ
เป็ดต่อ
แล้วกินกินไปนะ
เอาตายเลย
ยังไม่ทันตาย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตายแล้วบัดนี้ เออตัวนี้ตัวนี้ข้างในที่เป็น เรื่องไก่พี่น้องเอ้ยนี่ ตายนะ ไม่ได้ไปฝังพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ไปฝัง
ห่านน้อย
เบิดนะพี่น้องเอ้ย เศร้ากว่าโตตายจนเบิด
เป็ดน้อยเนาะ
อืม เอาสต็อปนะ เบิดพี่น้องเอ้ย เป็ด สามสี่สิบเหลือเป็ดประมาณสิบปลายตัว ก็เอายาแซ่กินแล้วอากาศมันร้อนพี่น้องเอ้ยตีกับอะไร บ่แม่นมันตายแต่ของหวันนี่มันก็ตาย นี่พวกนี้ฟังเบิ่งมืออื่นฟังเบิ่งอาการมืออื่นนี่ เพราะว่ากินยาเข้าไปนะ นั่น ซุ่มพี่ก็พี่มันอยู่มาสนอยู่ห่มตัว เนี่ย โอ้ย ทีนี้คันมัน คันโรคมากกันสิ ดิบรับเลยพี่น้องเอ้ย อืม ดูห่านกับเหลือสองตัวถ้าสามตัวเหลือสามตัวสามสามตัวดูห่านเนี่ยเป็ด เศร้าสองตัว ตายเบิดดีแต่ทั้งมวยแบ่งไปหกตัว นั่น ตัวนั้นก็คือสิบ่รอดตัวตัวนั้นนะ อากาศร้อนพี่น้องเอ้ย ร้อนจนคนจนสิว่า สี่สิบห้าสิบองศาเลย ขนาดน้ำมันเปิดแช่ไว้นี่เนี่ยเนี่ย ก็ยังร้อนเลย ว่าสิเลี้ยงปลาดุกก่อนเฮาสิเลี้ยงปลาเฮาเอาต้นกล้วยแช่ไว้ก่อนเพื่อว่ามันขา ขาปูนขาหินปูนปูนที่ว่ามันเนี่ยนี่นะ ขาก่อน ต้นกล้วยมันจะดูดจะดูดซึมไอ้พวกปูนนี่พี่น้องเนี่ย ทางนี้ก็สิเลี้ยงกบ เนาะ แต่ว่ามันร้อนก็เด้อเป็ดตัวไหนมันนั่นนี่ก็ลง เนาะ เพิ่น แช่ไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์พุ่นน่ะจังสิเป่งถิ่มเป่งน้ำถิ่มแล้วก็ สิเอา ปลามาลง กะว่ามันอากาศเย็นๆพุ่นแหละ อากาศไอ้ ฤดูฝนพุ่นน่ะจังสิปล่อยเนาะปล่อยยามนี้ก็ตายคือเก่า เป็ดไข่เป็ดไข่บ่ทนเลยพี่น้องเอ้ยนี่นี่เป็ดไข่ อ่าทนเป็ดไข่เนี่ย เนี่ย สองสี่หกแปดแปดตัวทนอยู่ อากาศร้อนครับพากันมานั่งมานอนอยู่ห่มไม้เลยพี่น้องเอ้ย แม่น้อยเพิ่นก็นั่งอยู่พี่เบิดมื้อ
ฮอด
<laughs> มานั่งนั่งอยู่ห่มต้นไม้เบิดมื้ออ่าแค่แน่แต่มีต้นไม้ข้างหน้าบ้าน กินหยังต้นหอม อืม ท้องกับไก่เอาเมื่อกี้ไก่ตายเอาไปให้เขา
เขาให้เงินสิบ
เขาเอาบ่ท้อง
เอา
ฮะ
เอา
เขาเอา
โดย
เขาให้เงินสิบพัน
เขาให้เงินสิบพัน
เขาบอกอะไรเนี่ยเขา
เขาเจอแล้วเขาก็เอาแล้วเขาก็บอกเอาบ่เงินนะ
เขาบอกวันอะไรจะไปน่ะ
เขาบอกว่า บ่เน็ตเอาบ่ไก่พวนแล้วบอกให้เอามาให้มันฮ้อนมันตะมันหากระตายเมื่อกี้นี่
<laughs> ให้สิบพันเพื่อนต้นหอมจะเข้ากล้องอืม
เออ
นี่ก็ไปฟังถิ่มให้เขาไปแก้มเราอยู่พุ่น หน้าบ้านพุ่นนะพี่น้องเอ้ย เนาะนี่ก็เฮาถิ่มเนาะ ไปคั่วทั้งทั้งพุ่นน่ะ
แม่น
เอาโอเคพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็จะลาไปก่อนเนาะ ขอบใจ คลิปหน้าเจอกันสบายดีบ๊ายบาย